สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ประธานาธิบดีคลอเดีย เชนบอมแห่งเม็กซิโกออกมาเรียกร้องให้สหรัฐส่งมอบทรัพย์สินที่ยึดได้จากอิสมาเอล ซัมบาดาหรือเอลมาโยหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดซินาโลอาในช่วงทศวรรษ 1990 กลับคืนให้กับเม็กซิโกเพื่อนำไปใช้แก้ปัญหาความยากจนในประเทศ เอลมาโยในวัย 76 ปีเพิ่งยอมรับผิดต่อศาลสหรัฐที่สะสมจากคดีค้ายาและสังหารหมู่พร้อมยินยอมให้ยึดทรัพย์สินมูลค่ากว่า 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหลังถูกจับกุมเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2567 ที่เมืองเอลปาโซรัฐเท็กซัสขณะโดยสารเครื่องบินส่วนตัวพร้อมลูกชายของเอลชาโปผู้ร่วมก่อตั้งแก๊งซินาโลอาและได้ให้การในภายหลังว่าเขาถูกล่อลวงให้ติดกับดักลักพาตัวและถูกบังคับให้ขึ้นเครื่องบินอย่างไรก็ตามนางเชนบอมย้ำว่าทรัพย์สินที่มาจากอาชญากรรมควรถูกกลับนำมาใช้เพื่อสังคมโดยเฉพาะประชาชนที่ยังตกอยู่ในความยากจนของเม็กซิโกแทนที่จะอยู่ในกระบวนการยุติธรรมของต่างชาติ